นี่คือใบโอก๊กนี่ฮะใบ,บโอก๊กนี่คือลูกโอก๊กนะฮะนี่ฮะลูกโอก๊กนี่คือใบโอ๊กนะครับต้เล็กอย่างงี้นะดูมือผมเี่ที่นาของผมนี่รอนมากๆเลยภรรยาผมออกไปที่นายังไม่มีร่มเลยผมเริ่มปลูกต้นไม้นะครับจากที่ที่มันโล่งๆเนี้ยโอ้โหรู้ไหมครับตอนวันรอดมากๆผมพยายามปลูกต้นไม้แต่นี้มันต้องใช้เวลาเป็นไม้ห้าปีสิบปีนะครับกว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง โอ้โหต้องเตรียมตัวกันนานแต่นั้นเนิ่นเลยครับครับสวัสดีครับเช้าวันใหม่ครับผมออกเดินทางไปกับจักรยานของนายช่างตานะครับยืมมาเพื่อออกไปเที่ยวนะครับโอเคไปกันเลยครับออกเดินทางได้ดืดๆไปถนนหนทางซูเปอร์ไฮเวย์พบต้นโอ๊กมากมายครับนี่คือโซนของต้นโอ๊กนะครับเนี่ยต้นโอ๊คนั้นเลย ต้นโอ๊กที่ว้ทําจุกกอกนะครับเนี่ยครับผมอยากจะพามาดูนะครับต้นโอ๊กนี่ยต้นโอ๊กตนันเบลเลอร์เลยครับต้นโอ๊กเราเคยเห็นต้นโอ๊กกันแต่ในในหนังนะครับว่ามีลูกโอ๊กแล้วก็กอกที่มันจะอุดจุกของพวกขวดวาย,ยาต่างๆซึ่งผมไม่เคยทานนะนี่คือต้นโอ๊กแท,ะทะ้ๆตน้นเบลเลอร์เลยนะครับเยอะมากขึ้นมากเยอะมากเลยแล้วผมมีความคิดที่จะปลูกต้นไม้ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น ต้นสักต้นแดงแตงรังนะครับต้นยางนานะครับต้นกระถินเทพาแล้วก็ต้นหมฮะอกะันีนะครับท,ท,ที่ผมวางแผนจะปลูกที่เมืองไทยอันนี้ผมมองเห็นต้นโอ๊กนี่นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าดูต้นโอ๊กข้างในกันนะครับนี่เป็นป่าต้นโอ๊กเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูฟ้ามใหญ่ของต้นโอ๊กนะครับ ข้างในนะครับกิ่งก้านตาข่าวของต้นโอก๊กโอ๊กก็น่าจะมีอายุเป็นร้อยรอยปีเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่รู้จักว่าเนื้อไม้ของต้นโอก๊กเอาทำอะไรได้บ้างนะอาจจะเป็นโต๊ะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับไม่รู้เป็นไม้เนื้อแข็งหรือเปล่าแต่ต้นใหญ่นะครับโอ้โหเดี๋ยวไปเทียบกับตัวผมดูอืมด้านล่างระบบนิเวศ อันนี้เปรียบเทียบต้นโอ๊กนะนี่ฮะต้นโอ๊กผมเจอต้นโอ๊กแท้ๆซึ่งสมัยก่อนผมไม่รู้จักเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมมาเจอต้นโอ๊กขนาดนี้บอกตรงก็สองคนโอบหรือสามคนโอบนะครับอันนี้เป็นลูกโอ๊กนะครับที่ว่าตัวไอ้ตัวกระลอกในหนังเรื่องอะไรทักอย่างมันชอบกินนะเนี่ยลูกโอ๊กเต็มไปหมดเลยต้นโอ๊กที่นี่มาเยอะมากๆนะครับซึ่งผมสมมุติว่าต้นโอ๊กเนี่ยเป็นต้นสตอแล้วกันนะโอ้โหมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ลูกโอ๊กได้ไปหมดเลยผมเห็นใบต้นนี้ผมมาเดนมาร์กใหม่ๆหม่ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรเลยได้ไปหมดเลยให้ทุกคนรู้แล้วเขาปลูกต้นโอ๊กกันมากแถวนี้ต้นโอก๊กแทบทุกที่เลยนะครับเต้นโอก๊ยกเยอะแยะไปหมดเลยต้นโอ๊กเรียก,กว่าเลี้ยงกันครับผมอยู่ที่เมืองวอร์ดิงบอร์กประเทศเดนมาร์กครับตอนนี้ผมจะพามาดูต้นโอ๊กสามต้นใหญ,ใหญ่ที่อยู่คู่กัน อยู่ด้วยกันเลยครับสามต้นเลยนะครับผมก็เลยนึกถึงว่าต้นไม้เนี่ยมันจะเกื้อกูลกันโดยระบบรากไม่ได้มีความทะเลาะเลยนะครับอยู่ด้วยกันได้ไปดูนะครับสามต้นอยู่อย่างไงนี่คือดูเหมือนเป็นต้นเดียวนะครับนี่คือกลางทุ่งเลยนะครับมีต้นโอ๊กหนึ่งก็ต้นโอ๊ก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 นี่ก็โอ๊กนะครับแล้วโอ๊กนี่งามมากๆครับก็ตัดต้นไม้ตัดนึกวก็เป็นโอ๊กเลยนะครับเนี่ยมีโอ๊กบางต้นนะครับบางต้นไม่ใช่ใหญ่เป็นโอ๊ก ใบของโอ๊กนะครับไปดูใบของโอก๊กด้านในเนี่ยฮะเรียกว่าเป็นกิ่งก้านสาขาเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ด้านล่างเห็นไหมต้นโอ๊กใหญ่ๆนี่ครับประมาณสักหนึ่งคนโอบสามต้นวางห่างกันอยู่ระยะประมาณหนึ่งสองสามประมาณห้าเมตรนะครับห้าคูณห้านะครับเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เลยแล้วก็ในทรงพุ่มนะครับขึ้นอย่างนี้เลยครับซ้อนกันอยู่อย่างนี้ แหมผมนึกถึงผมเคยคิดจะปลูกต้นต้นสตอครับสตอสามต้นจะปลูกระยะห่างห้าเมตรห้าเมตรอะไรเงี้ยฮะแต่ว่ามันจะมีระยะเป็นสามเส้าอย่างงี้นะสามเส้าอย่างงี้ข้างในหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับห้าต้นผ่ากลางไปเลยนะครับนี่สามเหลี่ยมโอ้โหสวยงามมากมากครับเนี่ยผม คิดว่าประชากรที่ประเทศนี้เขาไม่ค่อยมีเขาเลยปลูกต้นไม้กันค่อนข้างเยอะนะครับไประเทศไทยไม่เหลือแน่ๆมีพื้นที่ให้ปลูกแล้วครับวันนี้เราก็หันมาุรแล้วต้นไม้กันมากขึ้นวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะปลูกต้นไม้ให้กับพื้นที่ที่ผมไม่อยู่นะครับโชคดีนะครับที่ผมยังสามารถที่จะเ,เริ่มปลูกได้ตอนนี้ผมก็เลยต้องการอยากรณรงค์นะครับอยากให้หลายๆคนเริ่มมาปลูก โดยผ่านคลิปยูทูปของผมนี่แหละครับยังเราเห็นต้นไม้ด้านหลังก็มีความรูชื่นชื่นใจนะครับที่ได้เห็นต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูต้นถัดไปนะครับนี่ครับผมมาเจออีกสองต้นสามต้นโอ้อยู่ทุ่งกว้างนะครับโอ้โหผมป้านจาักรยามาจะเหนื่อยนี่ฮะต้นโอก๊กลักษณะสานฐานมันทรงพุ่มใหญ่นะครับจักรยานคู่ใจนะครับยืมช่างตาม ไม่ตัดใจใตายหาแน่นอนเดินไม่ไหวเนี่ยโอ้โหเห็นต้นโอครั้งแรกผมรู้สึกประทับใจเลยชมพุ่มผมนึกถึงความร่มเย็นนะเออลงโอ๊กโ,โอ๊กทำอะไรกินได้บ้างนะไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าไอตัวก,กระรอกมันชอบกินนะโอ้ร่มเย็นนะเทศบานนี้เขาเป็นเมืองเย็นอยู่นะด้วยไม่ร้อน แตอย่งน้อยมันก็สร้างโอโซนให้กับโลกนี้ได้โอเคดูตัวต้นนะผมดูนี้ต้นนี้ประมาณส,สองคนอบนะครับต้นนี้ประมาณคนคนอบคนอบทั้งนั้นอบเยฮะย่างงี้เนยโอ้โคือไม่ได้คิดะไรหรอกครับเพราะว่าสถานที่อย่างนี้มันเป็นสถานที่ราชก,การลูกลงว่างเปล่านะครับอืโอเคครับขาดูต้นโอ๊กกันที่ประเทศเดนมาร์กครับผม เนี้ยเห็นบรรยากาศต้นไม้ใหญ่ๆนะครับเยอะแยะไปหมดเลยที่เดนมาร์กต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนื่กกองจากประชากรเขาน้อยแล้วก็เขาไม่ได้คิดเรื่องการทำเกษตรเป็นหลักเกษตรเขามีพื้นที่ของเขาอยู่แล้วส่วนอื่นเขาจะจัดสรรให้เป็นพื้นที่ทสำหรับออกกำลังกายนะครับ <S <S ครับผมตรงนี้ก็เป็นสวนป่าสวนป่าชุมชนนะครับคนในเมืองวอเดงบอกนะครับเป็นอำเภออำเภอหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นสวนสาธารณะให้คนเนี่ยมาเดินออกกําลังกายสูุรากาศบริสุทธ์นะครับเขาเรียกว่า NY Romantho นี่ค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับการจะคัดแยกขยะนะครับขยะปนเปื้อนต่างๆนะครับซึ่งจะต้องคัดแยกออกไปแล้วก็ทําลายอย่างถูกระบบเขามีต้นไม้นะครับสําหรับอากาศนะเพื่องเขานะครับลดพนเห็นต้นไม้วงนี้โอ้โหผมเห็นแล้วต้นใหญ่นะนะครับต้นไม้วกนี้ปลูก มานานมากไ่รู้ว่านานเท่าไหร่นะแต่เยอะไปหมดเลยที่ผมผ่านโมได้บอกเนี่ยผมจเจอต้นไม้เยอะมากๆต้นไม้เยอะมากๆเลยนะทั้งในเมืองนอกเมืองอครับือกระเบนเนอินในโรงพยาบาลมีต้นไม้ อืโอ้โหต้นมายเยอะยะผมขัวา่าไใ้ปลานะครับโอ้โหเยอะเยอะมากเลยมานั้นเลยครับต้นไม้ต้นสน ต้อนอะต่างๆไม่รู้นะครับโอเคครับผาเข้าป่านิดนึงนะเราสายอนุรักษ์นิยมนะครับผมมาดูต้นไม้ในป่านะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่นี่จะมีกาฝากผมไม่ชอบเลยเป็กาฝากผมตะตัดทิ้งนะครับต้นปาฝากเปนไม้ตายนะครับอืมเนี่ยต้นไม้ต้นอะไรไม่รู้ครับ,รรบเรียบๆอืม เนไหมครับนไม้เรียบกิบเลยสูงสักยี่สิบเมตรได้เนี่ยฮะมันมีต้นเล็กต้นน้อยอาจจะเป็นลูก,ลกของเขาแล้วผมก็เจอต้นโอกก๊กบ้างอะไรบ้างนะครับป่าค่อนข้างยางเรียบอยู่เตียนอยู่เพราะว่ามีร่มเงาของต้นไม้เนะมันยามไม่ค่อยขึ้นนะครับอืมต้นโอ๊กกับต้นใหญ่ต้นไม้ต้นอื่นก็ จะเป็นเส้นตรงนะเส้นอกจะเป็นท่มสาขาตรงหา,าเห็นละนาสางน้ำฟืนนะเนี่ยทำพวกทานเออขาทานะครับเนี่ยนะวันกเกษตรที่ว่าผมจะคิดอยากจะทำไว้ลมเย็นนิดนึงนะครับอโอเคครับผมเข้ามาจุดนี้เนี่ยผมอดไม่ได้เลยนะครับที่ต้องมาถ่ายวิดีโอให้ดู เรื่องของต้นไม้นะครับต้นน่าจะเป็นต้นสนนะครับแรงต่างยจะยะยหมดเลยแล้วผู้คนจะเป็นต้นไม้เพราะเป็นสวนป่าที่มีอายุเป็น้ร้อยปีนะครับต้<ส>น,นสน,สนต้นสนเต็มไปหมดเลยถ้าปลูกเป็นแถวเนี้ยรู้เลยว่าปลูกเป็นแถวเนี่ยอย่างนี้แสดงว่ามีการปลูกใหม่นะครับเป็นแถวเป็นแนวต้นสนนั่นเลยครับโอเคก็ไม่เป็นไรก็ปลูกเพื่อที่จะเป็นสวนป่า ให้กับชุมชนอย่างเช่นออกกําลังกายนะครับมีอากาศบริสุทธิ์นะครับในการผลิตแก๊สอ่าผลิตก๊าซออกซิเจนนะครับแล้วก็ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะครับนี่คือการเราอยู่แบบโลกดิเวทในเขาน,นะครับเพราะว่าที่นี่เขาแบบนี้ผมไม่กล้าเข้าไปข้างในนะครัในเขาห้ามไม่มไฟฟ้าด้วยนะครับ ไฟฟ้านะครับห้ามโดนนะครับไฟฟ้านี่นะนะครับซึ่งว่าต้องมีการอนุรักษ์ในนี้นะครับต้องมีการตัดตัดฟืนตัดไม้เหมือนกันนี่นะต้นไม้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยอกถือตมีต้นโอ๊กนี่อย่าไปเริ่มเทิมเลยคนระับเนี่ยต้นโอก๊กใหญ่มากๆครับตัวนี้ต้นโอ๊กเนี่ยใหญ่แล้วก็มีการถูกตัด ตัดออกไปอย่างเช่นนี่เป็นกิ่งพี่ใหญ่ฝั่งทางเดินนะครับก็เรียกว่าเป็นทางเทรลหรือว่าตำเทรลในประเทศที่มันมันเรียบๆนะฮะนี่คือต้นโอ๊กออกไปนะครับอืมต้นโอ๊กนะครับโอ้โหนี่คืตอต้นโอก๊กใครดูในหนังจะเห็นวนะ่าต้นโอก๊กดูอว่าลายไม้เป็นยังไงบ้างดูกันนะครับอโอก ไม่รู้แข็งอนนะไรแข็งแล้วปลูกไม้พยุงหรือเปล่าอืมตันแตกอยู่นะมันไม่แน่นเลยอืมโอเคครับนี่คือต้นอกอายุมากกวา่านี่ดูไดนะ้นะมันเปร้อยปีมั้งนี่เป็นร่องน้ำนะร่องน้ำนี่จะวิ่งลงทะเลโอเคครับฝนตก ที่เดนมาร์กเนี่ยฝนตกบ่อยมากเลยนะครับเปียกหมดเลยแล้เราจะออกไปทำงานเราต้องออกไปทำงานแบบนี้นะครับฝนตกตกนี่แหละ นี่คือกิจกรรม <c oughs> ที่เราอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กเราก็อยู่ใกล้ๆก,กับสะพานตอร์สตรอมบิดท,ที่เราสร้างเลยนะ กรากขมาถ่ายผ